นี่กล้องยาเบน
บ่าวสกลคนนอนนามาเด้อมาหาอีหลาอย่านอนแต่หน้าหลายมาเถอะมาเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ราคา120 บาทนะคะที่ปางอู่เด้อมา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  เข้ามาก็รบกวนมาชมนะคะมาให้กำลังใจนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วยกันเชียร์เด้อพี่น้อง น้องเบียร์ก็มาเชียร์เหมือนกันตัวนี้เอาถ่ายรูปน้องเบียร์หน่อย ดังมากดังมาก แม่หน่อยดังมาก <laughs> แม่หน่อยดังมากตอนนี้ในเวอร์ชั่นนี้แม่หน่อยดังมาก อ้าวขนาดสาวพัทยาเลย โอ้ยเด็กน้อยดูที่ละเด็กน้อย
ให้พี่เซ็นชื่อเซ็นลายเซ็น
เซ็นชื่อให้เซ็นมือให้อย่างดีเลยนะคะ
สรุปออก
รับรองไม่ผิดหวังนะคะ
อาบน้ำแล้วนะ
หายากเด้อ
หนุ่มชลบุรีวันมาอยู่นั่นที่
บ่อาบน้ำแท้นี่ 3 เดือน
ชลบุรีก็อยาก แต่ไม่กล้าเป็นไม่กล้า เข้าถึงเข้ามาเลยนะคะที่นี่ไม่เท่ากับที่บ้าน พี่น้องเบิ่งเอานะคะ พี่น้องก็ชมบรรยากาศ ดู FC แฟนคลับเยอะเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ FC แฟนคลับกีฬาน้อยเข้าแถวอย่างมีระบบระเบียบ ไปเรียนหนังสือมาแต่ทางไหนเนาะ <laughs> เข้าแถวเรียบร้อย เข้าแถวเรียบร้อยเลยนะคะ ขอบคุณบ๊ายบายบ๊ายบายตัวนี้ไลฟ์สดตัวนี้เป็นวิดีโอนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักอีหลาน้อยเด้อ
จากบ้านกระดือนะคะ
ค่ะแจ้งมาเลยค่ะอยู่บ้านไหนแจ้งมาเลย
บ้านไทน้อยค่ะ
ค่ะ
บ้านกระดือ
โอ้ยนะนี่อุทุมพรเด้อค่ะ จากอุทุมพรนะคะ อุทุมพรพิสัยนะคะ อย่าลืมพอกัน ไทยเบิดทุกคนเด้อ
บอกกันชัยเราไปใส่หนึ่งคน บอกกันชัยแกมายังอ่ะ
มาแล้วพ่อกันชัยมาแล้ว
เราไม่ได้ใช้ขา แต่วันนี้เรา
หนูถ่ายให้ครูหน่อย ครูจะลงครูจะเอาของให้น้องเหมือนกันแต่ก็ยังให้ไม่หมดที่ต่อแถวว่าเอามาไปบ้านเด็กต่อ นี่ อีกไปแล้ว โอ้เราหุ่นดีค่ะเนาะแต่ยังไม่กินไม่แบบนี้ ออกผ้าออกผ่อนนะคะ เข้าแถวมาเลยค่ะเข้าแถวมาเลย
อ้าวได้ครับผมโอเค ขอบคุณมากครับคุณอะไรเนี่ยผมบอกเลยนะ ชาครับ
เด็กตาดำๆก็ทุกบ่ทราบเจ้าก็สอ ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องเที่ยวลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพำเก็บบุตรหมอสามยังนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง พอเบาความฝัน มาจบอยู่หลังห้านเหมือนฟ้าบันดาลพาผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเฮาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางหน้าร่างกาย บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังห้านเหมือนฟ้าบันดาลพาผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเอาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เงคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงต่ำลงเปล่าให้ใจเชียลาสาว ผู้หอบฝัน มาลังหัน
พ่นพ่น เดี๋ยวไอซิลิงมอนิเตอร์เนอร์พ่นเอาอยู่หันลงพออยู่เหนียนที เดี๋ยวสิเอามอนิเตอร์ขึ้น เราเอาอยู่ที่พ่นลง เห็นบ่ครับ นี่ละประมาณนี้ละมอนิเตอร์พอบ่ โอเคครับ
ฮักแพงเด้ออีหล่าค่ะฮักนำกัน
ไปทุกแห่ง หมอลำแต่ยังมีแรงสู้ละเนาะฝากพ่อขอกล่อมแฟนเพลง หักตัว เดี๋ยวรัวรัว FC ซอยเยียวยาเอิ้นเฮาว่าดารา ซุปเปอร์สตาร์ ละไทยบ้านเอ